สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มี สิบ คู่ครับ ไปเริ่มกันเลย คู่แรกวันนี้ครับในรายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับอินเตอร์มิลานเจอกับลาซิโอในเวลาตีสองสี่สิบห้านาที ลาซิโอเป็นทีมที่มีแนวรับ วางใจได้ครับเชื่อว่าอินเตอร์มิลานน่าจะทำได้เพียงแค่เฉือนชนะเท่านั้นไม่ข้ามโจทย์ที่ได้มาครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองลาซิโอที่ หนึ่งจุดห้า ครับคู่ที่สองครับในรายการไทยลีกการท่าเรือ เอฟ ซี พบกับ True Bangkok United ในเวลาหนึ่งทุ่มการท่าเรือ เอฟ ซี เจ้าบ้านวันนี้กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มสุดๆครับชนะมาห้านัดติดต่อกันจากทุกรายการแถมเก็บคลีนชีทได้ทุกเกมครับเชื่อว่าจะสามารถรักษาโมเมนตัมแล้วก็ชัยชนะต่อไปได้ไม่น่ายากกับการเปิดบ้านเจอ True Bangkok United ในวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับคู่ที่สามครับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเวลาสามทุ่มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้พักน้อยกว่าครับเพราะว่ามีรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์หมาดๆและผลงานการออกไปเยือนเองก็ดูไม่ค่อยดีเลยครับไม่ชนะใครมาตลอดห้านัดที่ผ่านมาในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดนั้นผลงานดีนะครับชนะลิเวอร์พูลแมนยูแอสตันวิลล่าเจอเชลซีก็เสมอได้ครับและผลงานการเฝ้าระวังของพวกเขาแพ้แมนซิตี้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นผมว่าเจ้าบ้านดูน่าเชียร์กว่าเยอะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเบรนท์ฟอร์ดที่เสมอครับคู่ที่สี่ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์พบกับลีดส์ยูไนเต็ดในเวลาสามทุ่ม นอตติงแฮมฟอเรสต์ผลงานย่ำแย่เหลือเกินครับเก้านัดที่ผ่านมาในเกมลีกนั้นไม่ชนะใครเลยครับลีดส์ยูไนเต็ดมีเกมรุกที่ดูน่าสนใจนะฮะแล้ววันนี้เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ฟอร์มกำลังย่ำแย่นะฮะหาชัยชนะไม่เจอผมว่าอย่างแย่ก็แบ่งแต้มออกไปได้ครับแต่ก็ยังเชื่อว่าลีดส์ยูไนเต็ดนั้นจะสามารถบุกมาคว้าสามแต้มออกไปได้ในเกมวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองลีดส์ยูไนเต็ดที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับคู่ที่ห้าครับคริสตัลพาเลซเจอกับไบรตันในเวลาสามทุ่มไบรตันฟอร์มเกมเยือนไม่ไหวจะเชียร์จริงๆนะฮะวันนี้ต้องมาเยือนคริสตัลพาเลซที่กำลังเข้าฟอร์มสุดๆชนะมาสามนัดติดต่อกันจากทุกรายการยิงรวมไปแปดประตูแล้วก็เก็บคลีนชีทมาได้ทั้งหมดครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปคริสตัลพาเลซที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับคู่ที่หกครับแอสตันวิลล่าเจอกับบอร์นมัธในเวลาสามทุ่มผมว่าบอร์นมัธไม่น่าไหวครับกับการเจอแอสตันวิลล่าที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มสุดๆแถมเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งแล้วก็อันตรายสุดๆด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปแอสตันวิลล่าที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับคู่ที่เจ็ดครับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกหนึ่งคู่นะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลในเวลาห้าทุ่มครึ่งครับคู่นี้เป็นคู่ วี พี ประจำวันนี้นะครับโดยที่ผมมีในใจแล้วว่าจะเชียร์ทีมไหนแต่ว่าขออนุญาตส่งแนวทางของคู่นี้ให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราเท่านั้นเดี๋ยวผมเอาไปแปะไว้ในนั้นก่อนสองทุ่มนะครับเข้าไปรับแนวทางคู่นี้กันได้เลยในกลุ่มนะฮะคู่ที่แปดครับในรายการลาลิกาสเปนราโยบาเยกาโนเจอกับเรอัลมาดริดในเวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีผมมองว่าโจทย์เปิดมาให้เรอัลมาดริดนั้นสูงไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าราโยบาเยกาโนเองก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างเหนียวแน่นครับช่วงหลังก็ถือว่าทำผลงานได้ดีด้วยตลอดแปดนัดที่ผ่านมาพวกเขาหลุดแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรองราโยบาเยกาโนที่ หนึ่งจุด จุดสองห้า คู่ที่ เก้า ครับในรายการบุนเดสลีกาสตุตการ์ดเจอกับอัลสบวกในเวลา ห้าทุ่มครึ่ง อัลสบวกไม่ชนะใครมา ห้า นัดต่อเนื่องแล้วนะครับแล้วก็มีถึง สาม นัดด้วยกันที่แพ้คาบ้านแบบทำประตูไม่ได้สามนัดล่าสุดนั้นโดนยิงรวมไปทั้งหมด แปด ประตูครับดูทรงแล้วน่าจะแพ้กลับไปแบบยับเยินแน่นอนครับเพราะว่าสตุตการ์ดนั้นแข็งแกร่งเหลือเกินเมื่อต้องเล่นในบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปสตุตการ์ดที่หนึ่งลูกครับคู่ที่สิบครับในรายการบุนเดสลีกาไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับไมน์ศูนย์ห้าในเวลาตีหนึ่งครึ่งครับเชื่อว่าไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่คุณภาพดีกว่าและได้เปรียบกว่ากับการเล่นในบ้านจะสามารถเอาชนะไมน์ศูนย์ห้าที่ยังหาชัยชนะไม่เจอมาตลอด ห้า นัดในเกมลีกไปได้ไม่น่ายากครับสำหรับเกมในวันนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่ ศูนย์จุดห้า ครับและนี่คือทั้งหมด สิบ คู่ประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ